ถือว่าครึ่งทางมา
ไป
หญ้าม้า ถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินบำรุงทีมครับแชมป์ 5,000 บาท รองแชมป์ 3,000 บาท
ไม่
ขยับปรับพื้นที่ จังหวะ ไป
ไปสวยงามไป
โอ้โห
ไปแล้วไปหาไป
โยนไปที่หลังแล้วก็ยกเข้ามาโอ้โห
โอ้ยสวยงาม
แอดมินเกมตะกร้อเบบี ว่าครึ่งทางมา
ไป ไป
สองยอด ถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินบำรุงทีมครับแชมป์ โอ้โห 5,000 บาท รองแชมป์ 3,000 บาทสองช่วง ขยับปรับพื้นที่ จังหวะห่าง แต่ออกไป ลูกมาเร็วดูไม่ทันนี่ เปิดเพจแอดมินมีชับ ก็บ้านบ้าน ได้แต้มเมื่อสักครู่นี้ก็จะอยู่ในเกม อีกยาวอยู่ ชัยจะต้อง 100% นะครับสำหรับฝีมือที่มี ถ้าจะเล่น โอ้ยไลฟ์สดดูการถ่ายทอด จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดไปที่แล้วก็เข้าจุด ลูกนี้ โอ้โห